เงินให้กับ นายช่าง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลท้าวเวสสุวรรณ สององค์ในราคา 350,000 โยม 350,000 ก็สั่งทำประมาณ 10 วันเนาะ ประมาณ 10 กว่าวันนิดๆโยมตีก็ทำสำเร็จโยมตีบอกอาจารย์ สั่งทำไวก็ได้ไวสั่งทำช้าก็ได้ช้าแต่ผมก็รับประกันให้ว่าให้ทันวันที่ 14ทีนี้ก็ตอนนี้มาถึงวัดแล้วก็มีหลวงปู่สนองคือเจ้าวาดมาเป็นสักขีพยานแล้วก็พร้อมกับศรัทธาญาติโยมมาร่วมต้อนรับท้าวเวสสุวรรณ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันเงินทุกบาททุกสตางค์แต่ เงินที่โยมร่วมบุญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยยังเหลือนิดหน่อยพระอาจารย์ก็จะถวายหลวงปู่วันที่พรุ่งนี้ละ พรุ่งนี้รอติดตามดูนะว่าพระอาจารย์จะถวายหลวงปู่เท่าไหร่เพราะว่าหลวงปู่ท่านกำลังสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมใช้งบประมาณเกือบ10 กว่าล้านนะโยมนะเพราะฉะนั้นแล้วปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ศรัทธาสาธุชนได้ถวายผ่านพระอาจารย์ อาจารย์ก็ต้องมาถวายหลวงปู่หลวงปู่ก็ต้องไปจ่ายค่านายช่างค่าอุปกรณ์ในการก่อสร้างผลสุดท้ายผลบูญหรือว่าสถานที่นั้นก็มีญาติโยมมานั่งสมาธิมาภาวนาอย่างที่เราเห็นทุกวันเนี่ยมานั่งสมาธิมาสวดมนต์บางวันเป็น 2,000 3,000 บางวันเป็น 400-500 เพราะฉะนั้นแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ศรัทธาสาธุชนได้ร่วมมาพระอาจารย์ก็ มาถวายหลวงปู่หลวงปู่ก็มาสร้างที่ปฏิบัติธรรม สาธุ มอบให้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวโอน สาธุอ่ะจับ สาธุเรียบร้อยบัดนี้จ่ายเงินแล้วเก็บงานให้เรียบร้อยหลวงปู่จะได้ไปพักผ่อน ปู่พูดอีกยังจะได้ ได้แล้วเนาะ เรียบร้อยบัดนี้ สาธุอากาศหลวงปู่ สาธุสาธุ หลวงปู่ว่าสวยหลวงปู่เนาะ งามขนาด เนี่ยยังจองอีกคู่หนึ่งนะอาจไม่แน่นะจองหน้าวัดอีกองค์คู่หนึ่งเอง โอ้เนาะ สาธุสาธุด้วยเดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวให้เลขาโยมทั้งมา นี่300,000พระอาจารย์จ่ายไป 140,000ก็ยังเหลือ 200,000ยังเหลือ 160,000เดี๋ยวค่อยโอนให้เนาะโอเคมีแต่เลขบัญชีสัตว์ เดี๋ยวให้เขากลับเก็บงานเดี๋ยวให้หลวงปู่พักผ่อน เดี๋ยวคุยกับหลวงปู่ก็ได้ วันนี้ก็เลยมาแก้บน ตัว อันนี้เอามาถวายด้วยไหมหรือมาเขียนบน โยมแม่โยมพ่อจะกลับหรือนอน นอนนะสาธุเดี๋ยวหาที่นอน มาเขียนประเคนเลยสาธุทานข้าวยังเก็บเฮเล็กอันนี้โยมเขาเอามาถวาย
โยมสุภาพรมาไหมกลับหรือยัง
ที่จะสร้างวัด
โยมสุภาพรกลับแล้วบ่ยังเนาะ
เอา มาโยมแม่
อันนี้เริ่มบนสุที่ดินเนาะ เวสสุวรรณหนึ่งองค์เอามือมาก่อนเปิดโชครับทรัพย์ให้กับแม่ เปิดดวงเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีนะสา
โอ้ เสียดายเนี่ยเนาะผู้ใดมาห้องให้แต่นี่เป็นแต่อีดูตนเด้ฮ้อนแต่นี่
ธุ
ลูกประคำยังบอกได้ลูกประคำเนาะ อันนี้จากภาคใต้มาแก้บนถึงอีสาน เดี๋ยวทางอีสานก็จะไปแก้บนทางภาคใต้ เฮงๆรวยๆปังๆเพียงนี่เคาะหัวมา หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อสาธุ แป๊บนึงเด้อเอามือมาเอามือมา
เฮงปังๆเด้อเอามือมา
เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิด
ใช่ วางไว้อาจารย์จะได้ลงให้ ปังๆนะ
ได้แน่นอน
เขียนชื่อไว้แล้วเนาะ วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเรียกชื่อ
เฮงๆรวยๆปังๆนะไม่รวยไม่ยอมนะ
ได้ เนาะ
สาธุถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปสุราษฎร์ใหม่
พี่เล็กเอาอันมาก่อนพระอาจารย์เคลียร์ผ้ายันออกกัน
สาธุ เดี๋ยวเดินดูก็ได้มา อ๋อได้ อันนี้ เอาไว้ถ้าเขียนตอนเย็นเนาะอันนี้ไปไว้ที่กุฏิพระอาจารย์เลย
ครับ
เดี๋ยวหลง เดี๋ยวปากกามา
นะเดี๋ยวพระอาจารย์เคลียร์ผ้ายันให้โยมก่อนเนาะมาแต่เช้าแล้วโยมจะกลับก็มีละแต่อดทนนะโยมนะความอดทนเป็นบ่อแห่งความสำเร็จ
ปากกา เดี๋ยวดู ทำงานช่วยก็ได้อยากทำงานทำเนี่ยเก็บนั่นเก็บนี่
โยมสุภาพรโอมจันลึกมาไหมกลับหรือยังนี่ สุภาพรโอมจันลึก
อ๋ออันนั้นก็มาด้วยกันเหรอนี่ โอ้นะ มา อ๋ออยากได้ประคำ อ๋อมา นี่เอา เฮงๆรวยๆปังๆเด้อ เพียงเห็นงานยังเฮา บ่ได้เห็นยังห่วยเห็นแต่ไหนละบัดนี้ เอามือมาเอามือมา โอ้พิการจากปีแล้ว เพิ่งเป็น สาธุหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อสาธุบัดนี้ให้สมหวังสมปรารถนานะ หายไม่ไหวเด้อบ่หายบ่ยอมเด้อมาหาพระอาจารย์ คนต่อมา อันนี้มาจากสปป.ลาวบ่ มาขอพรเรื่อง นำนี่ นำนี่อยู่ใส่นอบัดนี้ บริษัท เท่าไหร่ล่ะ12 ตื้อ ปอตัว12,000 ล้านนะโยม10,000 ล้านกับ 2,000 ล้านปอ ติดบริษัทอะไรเนี่ยบอกก่อน สาธุสาธุข้าพเจ้าซื่อเท้าคำล่านางบัวพันธ์มาริกรบ้านหนองแตงเหนือเมืองศรีโคตบองขอเรื่องเวียกงานที่ได้เฮ็ด บริษัทจันทศาลาพระ อาจารย์บ่ผอ.จันทรและลุงเชี่ยว นั้นแม่นสำเร็จแล้วแต่ยังบ่ได้เงินเทื่อจำนวน12 ตื้อ12 ตื้อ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 ขอ อะไรขอบะนำปู่องค์ดำได้ภายใน3 มื้อ 7 มื้อเพียงสาธุ บะเท่าใดอันนี้ฮะ พระบะพันบาทเอาบะหนึ่ง บะบนภาษาลาวเรียกว่าบะภาษาไทยเรียกว่าบน คล้ายๆกันนั่นแหละเนาะ12 ตื้อนี่เท่าไหร่วะ โอ้ สิบใส่รถ10 ล้อหัว อ้าวพุทโธนะโมสังโฆเพียงนี่ได้แน่นอน สาธุ คือเขา แบบไหนเนี่ยนะ อืม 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 แบบ
โยมมาละบพายันโยมนาง
มารอจักชั่วโมงเลย
รุจิภารุภาโยมรุจิภาสาราแก้ว
มาท่าจักโมงเลย
มาไหมโอ้คืออยู่ไกลแถวบัดนี้นั่งหาเด้อ นั่งตรงนั้นแหละให้ฮอตคิวค่อยมาเอา ว่างไว้นี่เนาะฮอตคิวค่อยมาเอา โยมสุภาพรโยมสุภามาไหมเนี่ย โยมสุภาพรกลับหรือยังเนี่ยน่าจะกลับแล้วเนาะกลับแล้วก็เอาไว้เก็บไว้ก่อน โอ้รูปภาพพระอาจารย์ไปเดินธุดงค์นั่นนี่ไม่ใหม่ เดินถึงเชียงรายตัวดำดำโยม เอ้ยอันนี้พระ
ถ้าสำเร็จภายในไวๆนี้มาแก้บนเท่าไหร่
จริยชาติ
เอาสมมติว่าถ้าสำเร็จพระอาจารย์ทำพิธีให้แล้วสำเร็จมาแก้บนเท่าไหร่ 50,000 50,000 30เนาะ โอ้โต เอาว่านั่นแหละ ขอให้สำเร็จเด้อบ่สำเร็จบ่ยอมเด้
แม่ร่า แม่สำเนียงแม่สำเนียงเนาะ คุณแม่สำเนียงอยู่ไหมเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ตรงกลางออกไม่ได้พระอาจารย์
มามือมาต่อมาเอายื่นมือมา สาธุเฮงรวยปังๆเฮงรวยปังๆให้ตังไหลมาเทมานาชาเลติเอา บ่รวยบ่ยอมเด้อ เบิ่งเด้อเอาโทรศัพท์มาบ่เด้อ โทรศัพท์มาแบบนี้นี่นะยังหัวเดี๋ยวนี้
เฮงๆปังๆนะ
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อสาธุ
มือมามาไหนมาเอามือมา จะโชครับทรัพย์นะ
12 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน
ให้โชคดีร่ำรวยเด้อ สาธ
ล้าน10 ล้านร้อยล้าน
ุ
พันล้านเนาะ
ฮะเพราะ เฮ็ดบุญบ่
หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้าน พันล้านโอ้เครื่องคิดเลขมันจะยอม ขนาดเครื่องคิดเลขยังอึ้งอ่ะ ว้าวตัว
ร่วมบุญซื้อที่ดิน500 บาทสาธุจังหวัดเลยเนาะ
หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน
มาจากครั้งแล้วนี่
หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น
มากี่ครั้งละ อ๋อ
หาร70ก็ประมาณ171 ล้านบาท
อ๋อสาธุเด้อรับเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญนะสา
171 ล้านบาทจะมาแก้บนเท่าไหร่อ่ะ 50,000 บาท โอ้พระอาจารย์ทำพิธีให้นะให้สำเร็จนะสาธุดีกว่าไม่ได้สักบาท เดี๋ยวข้อหัวยัง สาธุมาข้อหัวมา เอาตกลงมา แม่เดี๋ยวพระอาจารย์ไม่เคาะ ยายบอกว่ายังไม่ได้เจิมเลยยังไม่เคาะหัว
เอาพระอาจารย์มา อันนี้ร่วมบุญเท่าไหร่500 บาทซื้อที่ดินเนาะแม่เนาะมาจากไหนโยมแม่ อุดรเศรษฐีอุดรเศรษฐีใจบุญในทุน
สวัสดีค่ะ คุณแม่ฝ่ายวัตถุมงคลค่ะเนาะพ่อเนาะค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นวัตถุมงคลทางวัดนะคะพี่น้องเนอะเดินทางมาเองได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อันนี้
วัดป่าดอนบ้านเทือน
โฆษณาเสือนะครับ ครับ
เสื้
ครับ
อค่ะ
ใส่แล้วรวยครับใส่แล้วเย็นครับ
ใส่ แล้วรวยใส่แล้วเย็นนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้ค่ะมีใส่เล็กหอดใส่ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับ ราคา199บนฮอด200นะครับ
ค่ะอ๋อ
ครับ ครับ
นี่นะคะสวยงามค่ะแล้วก็สิมีรูปพระอาจารย์พร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับผมครับอันนี้ด้านหลังครับ
ค่ะด้านหลัง
มียันมีอย่างครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
อ๋อค่ะนี่ก็
ครับ
มาได้นะคะพี่น้องเนาะ
ครับใครอยากมาเอาก็มาเอาด้วยครับ
ค่ะ
รูปยันท่านอาจารย์เขียนให้อย่างดีครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ นี่ก็ยันตัวมาใหม่เนาะพ่อเนาะนี่เนาะค่ะ
ครับ ครับมาใหม่ครับ
ยันรวยมาหารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะผู้ใดได้ไป
ครับ ครับ
แขนเฮือนแขนสั้นได้ไปติดไว้บ้านไว้เฮือนเป็นสิริมงคลค่ะพี่น้องค่ะ
ยิ่งเฮ็ดยิ่งรวย
ยิ่งทำยิ่งรวยเอาพ่อยกตัวนี้ขึ้นอีกแน่พ่อสิ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ เคลื่อนที่ได้นะคะ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ ค่ะก็มีหลายอย่างนะคะพี่น้องเนาะ FC แฟนช่องสนใจ
อันนี้ก็มีนะครับ
บ่ว่าสิเป็นปูเวศเนาะพ่อเนาะเป็นปูเวศ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นสร้อยพระคำค่ะพี่น้องค่ะ
ซอยเปล่าทำบุญซื้อที่ดินครับ
ค่ะทำบุญซื้อที่ดินนะคะพี่น้อง
อันนี้ทำบุญซื้อที่ดิน
ค่ะอ๋อถวายวัดเฮาก็สิได้สร้อยพระคำไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ้าว FC แฟนช่องสนใจอยากร่วมซื้อดินถวายเนาะค่ะ
สา ธุให้ร่ำให้รวยนะครับเด้อ
ค่ะทางแอดก็สิได้มีบูชา
ครับ ครับ
ทำบุญถวายซื้อที่เนาะค่ะก็สิมีสร้อยพระคำฝากตอนเนาะพ่อเนาะไว้ไปเป็นสิริมงคลค่ะแล้วกับผู้ใดมักสวดมนต์108เนาะพ่อเนาะก็สิพอดีได้บ่ได้ลืม
ครับ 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 เพิ่นบอกเอา
ยายเป็นหยังคือสั่น
102เอาพ่อครับ
102เอา
ผม
โอ
บอนบ่พ่อ
เป็นมา
เคคร
<laughs> ค่ะส
ตอนยายัหิวเขา
บ
าธุ
ใช่
102 เอาบ่พี่น้องค่ะ
เอามาเอา
เด้อครับบอกเพิ่นเด้อ
แต่เช้าเนาะ
ค่ะสาธุพ่อสาธุค่ะ
เอาตกซ้ำไปเลย
สาธุ
ค่ะค่ะขอให้
364 เนาะ
เขาเห็นอยู่หน้า
เฮง
ปังเด้อเอาลงมาอีก
จานี่เห็นอยู่นี่เด้อเด้อ
ค่ะ
บ่ต้องเอาว่า
เอาเลย
บ่ต้องบอกแค่นะครับ 102
ค่ะ 102เนาะพ่อเนาะค่ะ
ครับ 102นะครับเด้อ
กระเป๋าเอาให้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไป
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ผู้ใดเดินทางมาวัดเฮากะ
กำไรบ่
ครับ
วัดป่าดอนบ้านเทือนเนาะพ่อเนาะอำเภอสิพาฮอด
ครับอำเภอบ้านผือครับ
อำเภอบ้านผือ
เออ ขนลุก
ว่าผิดว่าผิด
อำเภอบ้านผือ
อำเภอบ้านผือมันสิมา
ตำบลกลางใหญ่
เอาลืมบอกตำบลข้าเจ้าตัวละ
มา
ครับเอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อน
มา
เอาไม่พอ
ครับ
ขอให้หายเด้อ
เอาไหม
เพิ่นบอก
อ้าวพุทธังหายธรรมังหายสังฆังหายหายด้วยนะโมพุทธยะอิติปิโสโลโสคาถามงคลนะ
ถ้ามาบ่ถูกก็ 102
ค่ะ
โมพุทธายะอ้าว
ตำบล กลางใหญ่
ค่ะ
หายเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ วัดดอนบ้านเทือน
ค่ะ
อำเภอบ้านผือ
ค่ะ
จังหวัดอุดรธานี
ค่ะฮอดวัดกักเนาะพ่อเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เทือนนะคะ ไม่ใช่เถื่อนนะคะ
ครับ
เทือน
เทือนค่ะพี่น้องค่ะเทือน
ครับ ครับเทือนครับ
ค่ะ
ครับครับหลวงพ่อสนอง
ค่ะ
นะครับคุณเนี่ย ชินวังโส
ค่ะ
พระอาจารย์ลิน
ค่ะ
พระอาจารย์บัวไล
ค่ะ
ครับสาธุ
ค่ะสาธุขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
สาธุขอให้โชคดีหมานหมานเด้อครับครับครับ
ค่ะ มาบ่ฮอดมาถึงก็อย่าลืม
ไปได้ฟังหน่อยครับ ครับ ครับผม
102โอ้ย
ครับผมครับครับ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
มาอยู่กับแอดมินได้นะพ่อเนาะ
คนขายที่มีกี่คนแล้วไปจุดธูปมาหาพระอาจารย์ด้านหลัง
ค่ะ ค่ะนะคะพี่น้องค่ะวัตถุมงคลต่างๆนานาเนาะ
ใช่มาหาพระอาจารย์ด้านหลังเลยคนขายที่นะ มา
ไปเด้อ ขอให้เฮงให้ปังนะ
คนขายที่ เอาไปน้ำตัวของเจ้าเก็บไว้ได้เด้อของเจ้าเด้ออันนี้เด้อเห็นหายได้บ่ได้ขายได้
FC กินข้าวแล้วยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะพ่อ
คนขายที่ไปจุดธูปมาด้านหลังพระ
กาแฟไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์เลยนะตรงร่มๆนี่ตรงร่ม
ได้แล้วพ่อ ค่ะค่ะ
กาแฟผมทรงแสบเด้
จ้า
ต้นร่มๆก็นั่นก็ได้ ต้นร่มๆใกล้ๆท้าวเวสสุวรรณนะ ใช่ใช่
มาจากไหนเนี่ย อุดร ขอให้รวยขอให้ปังนะโชคดีร่ำรวยนะ
ใช่ไหม
นั่นเข้าบัญชีเยอะนะ
เอาคนขายที่พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว สวดคาถา จะได้ขายไวๆ ยังพรเนี่ย
พรเจ้าค่ะพรค่ะพรพารวย
ค่อยบอกเอิ้นเอาเอิ้นค่อยเอิ้นอ่อนดีกว่า
บอกเอิ้นอ่อน
อ๋ออยากได้ชกเอามามา โอ้ บูชาปู่เวท หนึ่งองค์เนาะ ดูก่อน เพียบ นี่ เขียนตรงเป๊ะเลยนะเนี่ย
ไม่รวยไม่ยอมนะทีนี้นะต้องรวย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ